ว่าเหมือนอยากจะให้ลูกมันเสียให้เด็กมาเสียอนาคตเหรอไปสมัครที่ไหนเขาก็ไม่รับ
คุณแม่เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
คุณแม่ในใจเนาะ
ก็เลยมาเรียนกนกใหม่อาจารย์บอกให้เรียนใหม่
กลับมาใหม่รุ่น ปีไหน
รุ่น26
รุ่นที่6ปี 1เลย
ปี 34ปี34
โหรุ่น26รุ่นดังเลยนะพี่
รุ่นเผาโรงเรียนอีกรอบหนึ่งกลับมาเผาอีก
ใช่ครับ
เอ้ยไอ้กบมึงก็ศิษย์เก่ากนกรุ่นอะไรนะ
ครับวันนั้นกบก็26แต่ว่ากบเรียนน้อยไม่รู้จักใครหรอก
เฮ้ย
เราก็เหรอ
แต่สมัยก่อน
เฮ้ย
กนกใส่ยีนได้แค่ศุกร์เสาร์
ใช่
มีลูกผมเนี่ยประท้วงก็ใส่ยีนได้ทุกวันเลย
เอ้า เดี๋ยวก่อนเมื่อก่อนไม่ได้ใส่ทุกวัน
ไม่ใช่ครับ
แล้วกระดกใส่อะไรพี่เมื่อก่อนได้เป็น
เป็นผ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่กบ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้อยู่กันสามน้า
สามน้าคืออะไรอ่ะ
สามน้าก็มีไอ้เชษมีไอ้หลังมีไอ้กบ รั่วๆคุยกัน
อาชีวะทีวี
สวัสดีกูไปรั่วๆ
ครับ
ตอนนี้จานตอนนี้โดนด่าเรื่องเสียงเยอะเลย
วันนี้เสียงดี
เราพยายามปรับปรุงและแก้ไข
อืม
ตามสถานการณ์บางทีหลายๆอย่างก็
อืม
ด้วยสถานที่มันไม่อำนวย เราจะเป็น คอนเทนต์ว่าจะ outdoor
อืม
ก็คือจะมีสถานที่ที่แตกต่างนะครับแล้วก็ต้องขออภัยสำหรับ คนที่ติดตามรายการว่าเสียงอาจจะดังไปบ้างแล้วก็แนะนำเข้ามา
ฟู่
ใช่
ซ่า
มีเสียงรถเสียงอะไรแต่ว่าเข้าใจอยู่
ก็เราก็ไปสถานที่ที่แบบเรียวๆอ่ะไปแปดสองกอก็ไปที่
เรียวๆอ่ะมันเรียวๆโอ้โห
อุ วิน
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 ไปแล้วก็ไปวินเลย
โอ้โห
นั่งที่วิน
บ้านจานเชษก็อยู่ติดกับ
ถนนใหญ่
ซุปเปอร์ไฮเวย์เลย
ใช่ครับปรับปรุงและแก้ไขตามข้อเสนอหรือคำแนะนำที่ติชมกันมาในไม่ว่าจะเป็นทาง
ครับ
YouTube หรือว่าทาง Facebook
เปลี่ยน
ของเพจของอาชีวะทีวีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในช่องอาชีวะทีวีที่เป็นเพจ
อืม
Facebook มันจะมีในเพจกับใน
กลุ่ม
กลุ่ม
อ๋อ
ต้องบอกว่าหลายๆคนที่แนะนำมาว่าไม่อยากให้บางคน ที่ไม่ได้เรียนในสถาบันแล้วเอามาอำเล่นกันหรือมาบูลลี่กันแล้วก็บางทีการดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงต้องขออภัยสำหรับแนะนำมาว่าบางคนเอาสถาบันไปล้อเล่นว่าอย่างนู้นอย่างนี้มันตลกโปกฮาเราก็พยายาม
อื ม อืม
จะลบด้วยแต่ว่าบางครั้งที่เราลบช้าเพราะว่าบางทีเรามีการตรวจสอบเขาต้องขออภัยจริงๆเราคุยกันตลอดว่าอันไหนมันยิ่งไม่เหมาะสมมากยิ่งลบไว
อืม
นะครับมันไม่เป็นการสร้างกระแสเพราะ Facebook ไม่ได้มียอดไลค์หรือว่าไม่ได้มี รายได้
ไม่ได้มีรายได้
เนี่ย
พี่กบ
เข้าทำที่คือการเข้าเรื่องวันนี้อย่างที่พี่กบบอก แต่เมื่อกี้อาจารย์เชษก็นั่งสัมภาษณ์ทางกนก
กระโดดช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งไปแล้ววันนี้ก็คือ
ครับ
พี่บ่าง
เฮ้ย
ประธานบ่างกนกอาชีวะ
ประธานบ่างสายหื่น
สุ
บ่างแมนยู บ่างรักครอบครัว
โอ้โห
แต่เคยออกไปรอบแล้วนะอาจารย์
แกไม่ค่อยพูดอ่ะ
เออ
แต่แกชอบเก่งกับเมีย
โอ้โหนี่ก็สุดยอดอยู่แล้ว
แกแบบทำเหนือเมียตลอดกออกมาในเมียกราบแล้วนะ เมียขอร้องพี่จะไปกี่โมง
ที่มึงบอกว่าเป็นหลานใช่ไหมหรือเป็นลูกอ๋อเป็นลูกเหรอ
ลูกไง ไอ้ที่ถ่ายรูปกันผมนึกว่าลูกเฮ้ยพี่หลังได้เมียเด็กไม่น่าเชื่อนะหน้าพี่บ่าแม่งแก่แก่ คือ ก็ผมไม่รู้จะไปพูดอะไรผมพูดไปแล้วนี่ทำไมผมแก้ไขไม่ได้ทำไมพี่บ่าแก่แก่แล้วแบบพยายามจะแบบอัปเดตคือพยายามจะไปซื้อไปอ่างไปนวดอะไรเงี้ย
อืม เออ
ไปปุ๊บจ่ายตังค์แล้วกลับบอกจะไปบอกใครนะว่าพี่มีอะไร
ไม่มี
น้องหวานนวดมาเล่าให้ผมฟังบอกว่ามาแล้วไม่เจ็บตัวคุ้มพี่บ่างพยายามจะโชว์กล้ามดากอ่ะพี่บ่าง คือโชว์กล้ามดากว่ากูเก่ง
เดี๋ยว เดี๋ยวไอ้สัตว์เขามีแต่โชว์กล้ามแขน
อ่ะเดี๋ยวเชิญเลยดีกว่า
โชว์กล้ามดากว่ากูเก่งไงกูก็
อ่ะไป
อ่ะเดี๋ยว
ดูได้
อ่ะไปพี่กบ
มาเชิญ
เดี๋ยวก่อน
ไอ้กบ
มึงจะไปเชิญใคร
พี่ ในฐานะที่มึงอายุเยอะสุด กบอายุเยอะแล้วนะ
เหรอเอาเท่าไหร่พี่นี้
มัน 50แล้วนะอาจารย์
อ๋อพี่บ่าง14ไอ้ไม่ใช่พี่กบเรา14
กบก็50 แล้วก็เท่าพี่บ่างเลยว่ะ
50 แก่กว่าพี่บ่างหน่อยนึง
แก่พี่บ่างหน่อยนึงเหรอโอ้ขอพี่บ่างสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับแขกรับเชิญ อีกหนึ่งเกสนะครับประธาน
โอ้สวัสดีครับพี่บางพี่บางที่สุดยอดเลยครับผมรักครอบครัวแล้วพี่บางเนี่ยเป็นคนที่แบบจริงจังกับเพื่อนฝูงไม่เคยทำร้ายจิตใจใครเลยเป็นคนดูแลตลอด
กนก อาชีวะ ไม่ตะกี้มันด่าว่า พี่บางหน้าแก่เมียเป็นลูก ไม่มึงพูดเองเดี๋ยวไปดูในคลิป
ไอเด็กที่บางมะแก้วเดี๋ยวผมสั่งไว้ถ้าอาจารย์เชษฐ์มาไม่ต้องมายุ่งเลย
ขอโทษครับพี่บาง
วันนี้มาเจอกับประธานบ่างกนกนะครับ
พี่บางบุคโลหรือว่าบางโกบอ
อยู่ทำงานสาธารณประโยชน์ตลอด
เฮ้ยพี่บางทำจริงพี่บางไม่เหนื่อยครับผมเห็นพี่บางโพสเฟซทุกวันกับพี่บางที่ต้องไปดูแล
ต้องไปดูแลโควิดแล้วก็เอารถใหญ่ๆเลยรถ
โอ้ยถ้าผมเหนื่อยนายผมเหนื่อยว่ะ
ใช่
ใครอะนายพี่ใครครับ
ชื่อสขนิ่มครับ
อ๋อท่านส
ท่านสข
สขจีร
ขนิ่ม
นิ่ม
เสกวัฒนมงคล
ท่านจิรเสกวัฒนมงคลท่านเป็นสขที่
ครับ
ลุยงานตลอดเลย
เขตอะไรนะพี่
สมัยก่อนอยู่จอมทองครับ
ตอนนี้
ตอนนี้ มาทำงานสาธารณประโยชน์เพื่อให้ บ้านเกิดท่านที่ เขตธนบุรี
โอ้โหฝั่งทน
เพราะเกิดเขตธน
พี่ผมเห็นน่ะไม่ใช่นี่ฉีดยันหมานะทำหมันหมาฉีดยา
อาจารย์เชษฐ์ให้ผมฉีดบ้างไหม
เปล่าครับพี่ไม่ว่าจะเป็นรถแท็กซี่ที่ผ่านไปโบกแล้วฉีดทำความสะอาดเรื่องโควิดซึ่งผ่านธนบุรีผมบอกว่ามันเหมือนเป็นปราการด่านเข้ากรุงเทพในเขตรอยต่อจากสมุทรปราการเข้ามาตรงเนี้ยผมถามว่าพี่บ่างทำตรงเนี้ยพี่บ่างเปลี่ยนชีวิตตัวเองจากเมื่อก่อนเนี่ยพี่บ่างอาจจะเกเรพี่บ่างอาจจะหื่นพี่บ่างจะกามพี่บ่างอะไรเงี้ยครับ
ครับ เกเรไหม
ซึ่งพี่บ่างเนี่ยเป็น <laughs> บ่างกาม
บางคืนบางคืน
ซึ่งพี่บ่างเนี่ย เชษเข้าใจเลยพี่บ่างเป็นคนที่ ผมไม่เข้าใจพอเปิดจากพอเห็นพี่บ่างเปิดร้านทำร้านอาหารด้วยร้านอะไรครับ
ใช่ ร้านสหายครับ
สายบ่า
พอไปร้านสหายเฮ้ยด้วยความที่พี่บ่างเป็นแบบเนี้ยเพิ่งรู้ว่าความที่เป็นมิตรไมตรีที่มีต่อเพื่อนฝูงเฮ้ยแค่เปิดร้านวันแรก
โอ้โหล้นเลย
ได้ไปกันด้วยใช่ไหม
ไป
ที่อาจารย์แจ้ไปจับนมพิตตี้อ่ะ
ไม่ได้ไปทำ นี่แหละ แล้วมาปากตามผมอ่ะคือต้องบอกว่าเข้าใจเลยว่าทำไม คำว่าบ่างบุคโลมันถึงได้ติดปากวัยรุ่นย่านฝั่งธน่
ใช
ต้องบอกว่าการที่พี่มอบให้สิ่งดีๆหรือว่าเพื่อนดีๆหรือว่าน้องผมว่าได้เลยว่าย่านฝั่งธนต้องมีชื่อหนึ่งที่บรรจุไว้คือบ่างบุคโล
ถูกต้อง
พี่บ่าง ทุกวันนี้ เหนื่อยผมว่าพี่บ่างเหนื่อยทำงานต้องไปที่บก.
ครับ
พี่ตั้งอยู่ที่ไหนครับ
ตลาดภูครับ
ตลาดพลูแล้วต้องออกทุกวันอย่างเงี้ย
ออกหน้างานทุกวันเจอ
มีเวลาให้กับครอบครัวบ้างไหมพี่ไหนว่าจะหนีเมียไปเที่ยวไปอาบอบนวดไปอย่างเงี้ย
ไม่มี
นี่เอาผมมาเผาเลยเนี่ย
ขอเล่นหน่อย คือพี่แบ่งเวลาจัดสรรเวลาตัวเองยังไง
ก็บางทีครอบครัวเขาก็บ่นเหมือนกันครับ
นี่
มีครับ ว่าไม่มีเวลาให้กับเขาเงี้ย
อืม
แต่ว่าทุกอย่างก็ก้าวข้ามผ่านไปได้ด้วยดีทุกวันนี้นัก
บ่นมากผมก็ตบ
อืมสด
เมียต้องดูเทปนี้นะครับ
ดูนะครับดูนะครับ
พี่บ่างแล้วตอนนี้ยังทำหน้าที่ดำรงตำแหน่งประธานชมรม
ศิษย์เก่า
กนกครับศิษย์เก่ากนก
ศิษย์เก่ากนกอาชีวะ
กี่ปีแล้วพี่
อันนี้จะเข้า2 ปีแล้วครับ
อืมเป็นประธาน 2 ปี
คือพี่บล็อกไว้ไม่มีห้ามเลือกใหม่
บ้าไม่มี
แต่เชื่อว่าหลายๆท่านอยากให้ความรักและนับถือต้องบอกว่า
อ่า
เคารพ
เคารพนั้นมีอยู่แล้วต้องบอกว่า
อืม
ให้รักและนับถือใจ
เชื่อมั่นในการทำงาน
พี่บ่างทำยังไงอ่ะกนกอ่ะพี่กนกเนี่ยเป็นโรงเรียนที่
อืมสุด
อาชีวะแห่งแรกแล้วก็อาชีวะ
สุดตีน
เอกชนแล้วพี่มีการดูแลหรือว่าการคุยกับเขาไงควบคุมดูแลยังไงกับพี่ๆน้องกนกอาชีวะพี่
ผมว่าถ้านักเรียนด้วยกันเขาคุยกันง่ายครับ
อืม
จริงครับ
เป็นเพื่อนกัน
ก็เราคุยกันภาษาแบบ ลูกทุ่งอ่ะนักเลงด้วยกันอ่ะมันคุยกันง่าย มันไม่ใช่พูดแบบ ต้องมีวิทยาการสูงหรืออะไร
ครับ
คือกนกเนี่ย เอาพูดตรงๆนะ รับแต่พวกนี้มา
แต่ผมอะ ในทุกครั้งที่ผมได้มีโอกาสได้เจอกับพี่บ่างจะเป็นคนเดียวที่ไล่พศปีนี้เป็นใครปีนี้ผมไป ออกฟอร์ดปีนี้ผมไปรับใช้ชาติพี่บ่างจะไล่ทั้งหมดภาพนี้ถ่ายกับใครยังไงพี่บ่างอะคิดได้ยังไงจำได้หมดเลยพี่ช่วงระยะเวลารอยต่ออะไรพวกเนี้ย
ผมจำได้ครับ
โอ้ ผมดูจากรอยเพราะว่าภาพถ่ายพี่หลัง พี่บ่างมีไม่กี่ภาพ
น้อยมาก
หลังๆนี่เริ่มออกมาเยอะนะ
อ่ะมีแล้ว
ไม่เพื่อนเพื่อนส่งมาให้ครับจริงๆผมจริงๆตัวผมไม่ค่อยชอบถ่าย
ไม่มี
แต่พี่บ่าง
มีงานคอนเสิร์ตด้วย
มีคอนเสิร์ตไปเช็คได้ว่าภาพนี้ถ่ายตรงไหนเวลาไหนพี่บ่างเป็นคนความจำเลยว่าเฮ้ยปีนี้ผมไม่อยู่แล้วปีนี้ผมไปแล้ว อะไรแล้วผมยอมรับว่าพี่บ่างเป็นคนที่ไทม์ไลน์ในการใช้ชีวิตพี่บ่างนี่เป๊ะมาก
รู้สมองก็ยังดีอยู่ไม่เหมือนมึง สมองมึงรั่ว
จำได้ยันลานสเก็ตครั้งหนึ่งเขาเคยพูดว่าลานสเก็ตเริ่มจากวันไหนก่อนนะพี่ลานสเก็ตที่สเก็ตที่ดาวนองอ่ะ เริ่มแรกลานสเก็ตเมื่อก่อนมีกี่วันพี่
มี วันพุธ
วันพุธ
Lady Night
โอ้โห
เฮ้ยก่อน Lady Night มีตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วเหรอ
ใช่
มี
แล้วก็มาเพิ่มเป็นจันทร์พุธศุกร์
ให้ผู้หญิงเข้าฟรี
เพิ่มจากพุธศุกร์ครับ
ใช่ครับ
ให้ผู้หญิงเข้าฟรี
เหรอ
เพื่อล่อ
ยุคแรก
เพื่อล่อแม็ก
วันแรกคนแรกนี่คือวันพุธวันเดียว
ฟังไปว่าวันพุธวันเดียว
ใช่ครับ
หลังจากนั้นก็มี
จันทร์พุธศุกร์
แล้วก็จำได้ทุกคนจะบอกว่าห้างสรรพสินค้าผมดูจากรายการช้อปปิ้งกระดอกช้อปปิ้งเขาบอกว่า พี่บ่างไล่อีก เอาดีกว่าเดอะบอลเปิดวันที่เท่าไหร่
ไม่ผมจำได้ว่า
ปีพศ
ปี32
ปี32เนี่ยก็ผมฟังกันแล้วก็วงเวียนใหญ่ห้างอะไรที่พี่ชอบนั่ง
เบอร์รี่คิงกับเซ็นทรัล
ผมนั่ง
ไอ้กบก็นั่งเบอร์รี่คิง
ข้างบนแต่ผม34แล้วผมพี่หลังออกไปแล้ว
สมัยก็มีรถบัมป์ไง
ใช่
เอ้า
ใช่มีรถบัมป์ชั้นบน
รถบัมป์
เหรอ
ใช่
ใช่ผมเป็นเด็กตอนนั้นไปเล่นมันตอนเป็นเด็ก
โอ้ยนี่ศิษย์เก่าโรงเรียนเดียวกับผมนะ
อ้าวโรงเรียนอะไรครับพี่
รสท รัตนโกสินทร์สมภพบางขุนเทียน
เอาเหรอ
อันนี้รุ่นพี่ผม
เอาเหรอ
รุ่นพี่ของไอ้หลังเหรอจุ๊บไว้เดี๋ยวว่า
เอาเหรอ
พี่บ่างรุ่น7
รุ่น7
ผมรุ่น9
เอาเหรอ
ครับ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นอ่ะพี่ต่อหลังจากที่จบที่รัตนโกสินทร์สมภพบางขุนเทียนในรุ่นที่7พี่ สถาบันแรกในอาชีวะที่ไหนครับพี่บ่าง
กุลศิริครับ
เข้ากุลศิริ
ครับ
ทำไมถึงไม่เรียนกุลศิริ
แม่ให้เลือกระหว่างสยามกับกุลศิริ
ก็เลือกกุลศิริ
เลือกกุลศิริเลย
เรียนจบปวช.3เลย
ไม่จบครับโดนไล่ออก
แล้วออกตอนปีไหน
โดนไล่ปีแรกเลยโดนไล่ออกเลยยังไม่ได้สอบเลย ยังไม่ได้สอบเทอมแรกเขาก็ไล่ออก
ไปล่อใครอะ
ฮะ
ไปล่อใคร
ไม่ได้ล่อใครเขาไล่ออกเลย
แสดงว่า
ไปเรียนไหม
ไปครับ
ไปเรียนเขาไล่ออกได้ยังไงพี่บ่าง
อุ้ยอาผมขับรถไปส่งที่หน้าโรงเรียนทุกวันนะ
เขาส่งเลยเหรอ
ไปส่งเลยไปส่งจนมองเข้าโรงเรียนเลย
แล้วเขาไล่ออกได้ยังไง
ก็ผมปีนออกข้างโรงเรียน ไปนั่งสินชัย
สินชัยคืออะไรพี่
ใช่มันจะมี หลงชากับโตนุก
เอาแต่เด็ก
คือตอนนั้นเรียนช่างอะไรก่อนแผนกอะ
ช่างไฟครับ
ช่างไฟที่บอกเปลี่ยนหลอดไฟไม่เป็นเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อ๋อเข้าใจไม่ได้ว่าสถาบันก็ไม่ดีคือพี่บ่างไม่ชอบเรียน
ใช่ครับ
หนีปีนกำแพงออก
ใช่ครับ
อ๋อ บัดดี้พี่มาเมื่อกี้ ก็ปีนกำแพงออกสร้างงั้นอะ
ใช่ครับ
ไม่ถึงปีเทอมแรกจบยัง
ไม่ได้สอบเลยไล่ออกเลย
เทอมแรกเลยออกเลย
ยังไม่ทันสอบเลยครับ
ออกเลย
ออกเลย
เวลาเรียนก็ไม่มี
ใช่ครับ
เอาหลังจากนั้นเคว้งคว้างเทอมสอง
เข้ากนก
สู
โอนเทียบ
ไม่โอนเทียบว่าเดี๋ยวเขาไปเก็บเอา
อ๋อ เข้าไปอยู่ปวชปีหนึ่ง
เทอมสอง
ยังเป็นช่างไฟอยู่ไหมครับ
ช่างไฟครับ
แล้วไงพี่จบปีสามที่นี่เลย
ก็ไปพาเขาประท้วงตอนปี32
ประท้วงเรื่องอะไรครับ
ที่ไหน
ของเกงยีนครับที่กนกเนี่ยครับ
โอ้ยเอาแต่32แล้วมันมีสอง
รุ่นอะไรกนกรุ่นอะไรต้องบอกก่อน
ตอนนั้นกนกรุ่น25ปี1 23อยู่ปี3ผม24อยู่ปี2
เข้าไปรุ่นแรกเลยรุ่นอะไรนะพี่24ไม่เหรอ
24ครับแต่มา
กนก24ก็อยู่มัน
ปี2
ใช่
แต่23จะอยู่ปี3 25อยู่ปี1
อ๋อ24อยู่ปีสอง
ครับ
พี่ไปอยู่ เข้าคือ
ก็คือ จนผมขึ้นปี2แล้วอะแล้วประท้วงอะ
อ๋อ ประท้วงรุ่นนั้นในปีสอง
ครับ
แล้วก็เขาก็ให้เรียนต่อยันจบ
ก็เรียนต่อไม่จบครับ พอจะขึ้นปี3ก็ไล่ออกอีก
ไปไหน
ก็ไปสมัครที่กรุงเทพเขาก็ไม่รับกลับมาที่กนกกลับไปคุยกับผอ.
ครับ
ว่าเหมือนอยากจะให้ลูกมันเสียให้เด็กมาเสียอนาคตเหรอไปสมัครที่ไหนเขาก็ไม่รับ
คุณแม่เนี่ยครับ
ใช่ครับ
คุณแม่ในใจเนาะ
ก็เลยมาเรียนกนกใหม่อาจารย์บอกให้เรียนใหม่
กลับมาใหม่รุ่น ปีไหน
รุ่น26
รุ่นที่6ปี1 เลย
ปี 34ปี34
โหรุ่นญี่ปุ่นรุ่นดังเลยนะพี่
รุ่นเผาโรงเรียนอีกรอบหนึ่งกลับมาเผาอีก
ใช่ครับ
เอ้ยไอ้กบมึงก็ศิษย์เก่ากนกรุ่นอะไรนะ
ครับวันนั้นกบก็26แต่ว่ากบเรียนน้อยไม่รู้จักใครหรอกเส
เฮ้ย
แล้วก็อย่าเยอะ
แต่สมัยก่อน
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
กนกใส่ยีนได้แค่ศุกร์เสาร์
ใช่
มีรุ่นผมเนี่ยประท้วงก็ใส่ยีนได้ทุกวันเลย
เอ้า เดี๋ยวก่อนเมื่อก่อนไม่ได้ใส่ทุกวัน
ไม่ใช่ครับ
แล้วกระดกใส่อะไรพี่เมื่อก่อนนี้เป็น
ใส่เกงผ้า
ใส่เวทบอยยีนลายสองอะไรพวกเนี้ยใส่ได้แค่ศุกร์เสาร์ศุกร์เสาร์ที่จะใส่ยีน
แล้ว ผมว่าฟรีเดย์ยัง
ก็ลงตรงธรรมดา
ยัง ลองทรงครับลองทรง
เอาจริงดิ
จริงครับ
แต่เขาไว้ก็ยาวรอบบ่ายเขาจะไว้กันเฟี้ยว
เอาเหรอ
ครับ
แล้วก็มีรุ่น 26 เนี่ยประท้วง
รอบเช้ารอบปกติ
เผาเนี่ยเนาะแต่ไม่ได้เผาแล้วเราก็
เผารถที่ออกข่าวมาหน้าหนึ่งเนี่ยพี่
อ่าด้านหน้าใช่ไหมพี่
นั่นแหละด้านหน้าด้านหน้า
ด้าน
ที่
ด้านหน้า
หน้า
ไม่ที่เผารถใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
แล้วก็
ที่ข่าวออกอะ
สอนอพญาไกรก็รับจบ ขนกันไปทั้งหมด
แต่รุ่นที่ใส่ยีนได้เลยที่ใส่ยีนได้ทุกวันเนี่ยคือรุ่นผม
26
25 25อยู่ปีหนึ่ง
25 เหรอ
ก็คือ23 24 25 25อยู่ปีหนึ่งอ่ะ
แล้วก็เริ่มใส่กันมายาวเลย
เออ
ก็ใส่กันมายาวเลย
ยาวตลอด เพราะพี่บ่างก็เป็นคนประท้วงแรกๆขึ้นมา
จริงๆแล้วผมไม่ได้อะไรเลยผมไปนั่งดมกาวอยู่ แล้วยักษ์เพื่อนผมอะยักษ์ตอนนี้เขาเป็นอยู่สุพรรณยักษ์เนื้อสุพรรณ
อืม
เอาไอ้บ่างประท้วงเดี๋ยวผมถามเอาจะประท้วงเอาอะไรวะ
เออ
บอกประท้วงใส่ยีนทุกวัน
อืม
ของเสื้อแขนยาวรองเท้าเจ็ดสี บอกเอาดิ ยักษ์มาพูดเลยบ่างมึงเดินเรื่องปี2ก็ปี1เลยเดี๋ยวปี3กูเดินเรื่อง พอไอ้นั่นปุ๊บผมก็เดินเคาะทุกห้องเลยเดี๋ยวประท้วงนะเดี๋ยวประท้วงแล้วออดดังเจอกันนะ พอออดดังปุ๊บก็รวมกันประท้วงเลยกลางสนามเลย
ทำอะไรบ้างวิธีการตอนนั้น
ก็พอออดดังปุ๊บก็ไปรวมปุ๊บก็ระเบิดลงก่อนเลยกลางสนามตุ้ม
สนามด้านหน้านะ
ใช่ครับ
สามปูนอ่ะ
หน้าตรงศาลเจ้าใช่ไหม
ใช่ครับไม่ใช่สัตว์หน้าศาลเจ้า
ใช่
โอเค ก็เสียงระเบิดดังปุ๊บทุกคนจุดกระแสชนวนพร้อมกัน
ก็
ก็เฮกันเสียงก็เฮตบมือแล้วก็เฮกันออกมา
มาเฮกันหมดเลย
โอ้โหพี่กบอยู่ด้วย
อุ้ย
หลังจากการประท้วงสำเร็จ ได้ใส่เกงยีนเลย
ก็ผ่านไปเทอมหนึ่งเขาก็ไล่ผมออก มันจะขึ้นปี3อ่ะก็ตอนนั้นตอนประท้วงตอน กำลังเทอม2
ครับพี่
พอหมดเทอม 2 ปุ๊บ
ก่อนจะสำเร็จนี่มีตำรวจมาล็อกไว้ด้วยนะ
อุ้ยตำรวจโดนตีเละเลยครับ
ใช่แต่ก็เอามาเอาพวกเรา
เอาไม่อยู่
มันก็มีชุดหนึ่งกบก็โดนไปชุดหนึ่งโดน
ไม่ใช่ตอนนั้นรุ่น25
อ๋อก่อน26ที่ 26โดนที่โดนไป
ใช่ ตำรวจปีนรั้วมาเอาไม้หน้าสามตีคิ้วรถไอติมผมวิทย์คิ้วรถไอติมเข้า
อ๋อนี่ประท้วงตอน25อีกทีหนึ่ง25 ประท้วงอีกทีหนึ่งก่อน
ตอน 25
ก่อน
ก่อน
แล้วก็มี26ประท้วงอีกทีหนึ่ง
แต่ที่ได้ใส่ยีนทุกวันเลยคือรุ่นตอนรุ่น 25อยู่ปีหนึ่งใช่ครับ
รุ่น 25 เป็นคนก็บุกเบิกมา
อ๋อให้เป็นบางคนมันว่าได้ความรุนแรงสมัยก่อนเราไม่คิดว่าเมื่อก่อนจริงๆแล้วมัน
แต่เราก็ไม่ทำอะไรอาจารย์นะพูดถึงเราก็
ไม่
เราไม่ได้ทำอะไร
แค่อยู่เราไม่ได้ทำอะไรเรา
แต่เราตีตำรวจตกรั้ว
ถูกต้องสุดตีน
ได้ไปปล้นไม่ได้อะไรข่าวบางคนที่ออกไปคนที่ต้องถามคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ไม่อาจารย์เราจะไม่ยุ่งเลย
สิบปากว่าไม่เท่ากับคนอยู่ในเหตุการณ์
26ปล้นครับปล้นค่าแรงอาจารย์ ตอน 26
อ๋อ ในก็ถือว่าเนี่ยนี่คือเรื่องจริงว่าเรื่องราวในเหตุการณ์ณตอนนั้นเป็นอย่างไรหลังจากนั้นนะพี่กนกไม่จบพี่ระเหตุระเหเร่ร่อนแล้วเขาไม่ให้ละแม่ก็มาคุยละเขาก็ไม่ให้เรียนละหลังจากนั้นไปอยู่ไหนต่อ
ก็ ไปกรุงเทพอีก
อ๋อไปเรียนกรุงเทพ
ก็ไม่ได้
เขารับเลย
ไม่รับอีก
เอ้า
จนไปเข้าพาณิชย์สีลม
อ๋อไปสีลมต่อ
นี่นะผมติด
แต่ที่ผมบอกให้ที่เขาพาณิชย์กรุงเทพเขาไม่รับผมรู้เลยว่าเรื่องอะไร
เรื่อง
วิทย์พายุนี่แหละ ตอนที่เรียนอยู่ชวนไปนั่งเรียนเขาทุกวันเลย
อ๋อเพราะพี่วิทย์ตอนนั้นเริ่มแล้วบอกเป็น buddy พี่ย้ายสาย
ใช่
จาก120 ใช่ไหม
ไป บางไปรับ
แล้วไปอยู่ 75
แล้วก็ไปนั่งอยู่ที่ปกท
ไปนั่งเรียนเขาเลย
เพราะกระดกเลยไปเข้าปกทเยอะ
ใช่
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาไม่รับเราเพราะเรื่องที่ประท้วงหรือว่าเพราะที่เราไปนั่งเรียนไง
เราเป็นแกนเนี่ยเขารู้อยู่หรอกว่าเป็นแกน
อ๋อ ก็บอกว่าถ้าคนเคยติดตามพี่วิทย์กับพี่บ่าวย้ายไปเช่าหอด้วยกัน ย้ายไปอยู่ด้วยกันเลยใช่ไหมพี่
ในเทปแรกที่นักกุ้งสัมภาษณ์ใช่ไหม
พี่ไปอยู่ด้วยกันไม่ใช่ชีวิตกันกับพี่วิทย์ที่
ใช่ครับ ไป
อดีต
อยู่กับวิทย์หนแรกนี่น่าจะซอยซัปเปอร์แวร์ตรงงานประกอบอ่ะปากซอยเลยปากซอยเลย
โอ้โห ซัปเปอร์แวร์ด้วยเหรอ
ซัปเปอร์แวร์โรงงานซัปเปอร์แวร์
นี่ไงจำได้เลยเป็นไงจะบอกเป๊ะ
เอาเงินใครเช่าวะ
วิทย์
โอ้โห
ตอนนั้นวิทย์เป็นคนดูแลหมด
ชัดไม่หมด
วิ ทย์คือ ตอนนั้นวิทย์เขาพอมีฐานะ
อืม
อ่า
เขาจะมี ญาติเขาอยู่ซอยวัดสันติ
ครับ
แล้วก็บ้านเขามีตังค์เขาก็จะเช่าห้องว่า
อ๋อ
อืม
ผมก็ไปมั่วอยู่งั้นน่ะเพราะผมไม่
พี่วิทย์นี่ อดีตเคยทำเป็นตำแหน่งอะไรในจังหวัดอันนี้ครับพี่นครนายก
เป็น นายก
เป็นนายก อบจ
นายกอบจ
โอ้โห
เฮ้ย
ใช่ครับ
จาก
ศิษย์เก่าขนกเนี่ยเหรอ
นายกกลางเขาจะเรียกนายกกลางใช่ครับ
นายกกลางที่นายกอบจของนครนายก
ใช่ครับ
ไม่ธรรมดาเว้ย
อ๋อ เหรอแล้วมันกินนอนอยู่กับพี่บ่างเนี่ย
ใช่ครับ
ที่เขาบอกว่า
ก็สมัยก่อนยังไม่มีอนาคตไง
พี่บ่างดมไปไหนก็ดมไปด้วยเขาบอกหิ้วไปเนี่ยนะ
จะมาพูดทำไม
<laughs> เขาบอกว่าผมติดตามพี่ไงชีวิตที่บอกว่า
เขาเป็นช่างรองเท้า
เออ
ช่างรองเท้า
ก็บอกว่า สมัยนั้นไปอยู่ด้วยกันแล้ว ตอนไปเรียนพันธิศรีลมอ่ะ มันมีเหตุการณ์อีกเหรอพี่
อืม
เขาบอกว่าช่วงหนึ่งอ่ะพี่เหมือนโดนสาปพี่หายไปจากแผนที่เลย
ใช่ครับ
อืม
ผมหนีคดี
ไปยังไงพี่ หนีคดี
ไปเล่นอะไรกันวะ
ก็มีเรื่องกับเด็กบ้านครับ
โอ้เด็กบ้าน ก็เลย
หนีคดีก่อน
หนีครับแล้วก็มาโดนจับตอนพฤษภาธมิฬนะ
โอ้
35
ใช่ครับ
พี่ไม่ใช่ถ้าบอกว่าหนีคดีนี่ปางตายนะ
หนีคดี
หนีเลย
เล่นกันหนักเล่นกันหนัก
หนีนะครับก็
แต่ไม่พูดดีกว่าเล่นกันหนักเพราะบาง
อยู่ไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้เลยครับ
เพราะมันบางก็โดนหมายโดนอะไรด้วยนะ
อ๋อเข้าใจแล้วในเรื่องของไทม์ไลน์พี่สามารถไล่ได้ว่า35ไม่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เพราะหลังจากที่
34 ไม่อยู่34หนีคดีไง
34หนี
และ 3 แล้วก็มาโดนจับ35
1 ปี 35เดือน
โดนจับที่ไหนฮะ
โดนจับเดือน น่าจะสิงหา
สิงหาที่
แล้วที่พิเศษกรุงเทพแล้วก็ประกันมาเดือนสิงหาเหมือนกัน
ตอนที่ไปทำจับต้อง
ตอน อายุไหร่ฮะตอนอายุไหร่แล้ว
ตอนนั้นผมน่าจะ20
เราผ่านแล้วก็
แต่ตอนมีคดีที่มันเลย18แล้ว
อ๋อมันเลย 18แล้วมันเลยเยาวชนไปแล้วมันก็เป็นขึ้นไข่แล้วเป็นศาลผู้ใหญ่แล้ว
อ๋อ ขึ้นศาลแล้วไม่ได้ โอ้พี่หนีได้ปีเดียว
โดนไปกี่ปี
แล้วก็โดนจับวันพฤษภาธมิฬเลย
กี่ปีฮะ
หนีได้ประมาณปีหนึ่ง
แล้ว
โดนข้างในกี่
โดน
ต้องโทษ
วันพฤษภาธมิฬเลย
แล้วต้องโทษที่ต้องอยู่ในนั้น
ศาลยกมา12
โอ้โห12คดีอะไรคิดได้ออกนะฮะ12 ปีที่หมาย
ให้การเป็นประโยชน์ต่อศาลลด
เหลือ8
เหลือ8แล้วใช้ชีวิตจริงๆ
4
โอ้โหได้4 ปี
4 เหรอ
4ครับ
เข้าไปบรรยากาศผมขอถามบรรยากาศที่เข้าไปเนี่ยอภิบาลเข้าไปในบรรยากาศที่พิเศษเนี่ย
เออ
บ้านใหญ่เนี่ยออกฟอร์ด
เอาฝาก
พี่บางเข้าไปเนี่ยธรรมดาเข้าไปเนี่ยมันต้องโดนรับน้องต้องมีใครขัดการคอมเมนต์กันใช่ไหมแต่พี่บางว่าไงนะเข้าไปบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าผมเป็นคนโชคดีในการเจอเพื่อนฝูงนะ
อืม
เจอเพื่อนฝูงเจอน้องที่ดีอะไรพวกนี้ เข้าไปถึงพิเศษวันแรกผมเจอกับพี่ของไอ้แขกชื่นเนี่ย
ประชาชื่น
แขกจริงๆมันก็เรียนกนกมาก่อน
อ๋อ
เรียนกนกมาแล้วก็คุกคีอยู่ผมแล้วไปเจอวิทย์กุลศิริ
ครับผม
ก็ไปนอนห้องเดียวเขาก็ถามผม เอ้ยนายเรียนกนกก็ ใช่ จำไม่ได้ ผมเป็นคนจำใครไม่ได้
จำไม่ได้
บอกเราพี่แขกอ๋อพอนั่งนึกผมนึกออกแล้ว เขาก็เลยให้กินอยู่เขา
คือ อยู่บรรยากาศข้างในเนี่ยผมรู้ว่ามันลำบากเข้าไปใหม่ๆเนี่ยถ้าเกิดไม่มีพวกอย่างบ้านใหญ่อย่างสมมตินะ
ใช่ไม่มีพวกนี้
ฝั่งธนบ้านฝั่งธนบ้านยานนาวา บ้านดอนเมืองเดี๋ยวมันจะมีบ้านอะไรบ้างเขาจะเลือกกันแล้วมันจะคอมเมนต์กันถ้าบ้านเราเล็กกว่าเราก็จะโดนบ้านคนอื่น
ใช่ครับ
เป็นเรื่องจริงแต่ว่าถ้าเกิดมีสัมผัสตรงนั้นเรามีเพื่อนเราอยู่เนี่ยมันก็จะคุ้มกะลาหัวได้หรือก็เดิน
พี่ใช้ชีวิตยังไงอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในเป็นไงลำบากไหม
4 ปีที่พี่อยู่อ่ะ
แต่ผมว่าผมโชคดีอ่ะ
อ่ะ
ผมโชคดีที่เจอเพื่อนเจออะไรที่ดีอ่ะ ก็คือไม่เคยทำงานเลย
ฮะ
ไม่ผมไม่เคยทำงานเลย
ถ้าพูดได้พี่
ไปเขาจะมี ตอนเช้าจะจ่ายงาน
มีกองงานเขาจะแบ่งกองงาน
เขาจะแบ่งงานไปบางทีไปช่างไม้ช่างอะไร
ไอตอนอยู่พิเศษเนี่ย แทบผมยังไม่ได้ทำอะไรเพราะผมอยู่พิเศษปุ๊บอยู่ได้ไม่กี่วันผมจากแดนหนึ่งย้ายไปแดนห้า
อืม
พอแดนห้าก็ไปเจอยักษ์สุพรรณเนี่ยไอคนที่ชวนผมประท้วงเนี่ย
นะ พี่กนก
อ๋อไปเจอกันดอกไปเจอเพื่อน
ไปเจอกนก
เพลิน เพื่อนรุ่นเพื่อนด้วยกันไปอยู่ก่อนแล้ว
แล้วไงพี่
ไปสร้างฐานไว้แล้ว
เสร็จทีนี้พอเขาปิดขังปุ๊บแม่งมายืนตอนแรกตอนยังไม่ปิดขังมันก็มายืนแบบล้อม ห้องเต็มเลยเข้าใจป่ะ ผมว่าไอ้เย็ดเป็ดเอ้ย
เขาจะรับน้องไง
ไอ้ญาติพวกที่ผมมีเรื่องแน่
คนใหม่ๆมาเยอะ
เพราะมันพูดไปแล้วว่าญาติมันอยู่ข้างในเต็มเลย
อืม
พอเขาปิดขังตึ้งแม่งมายืนเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่เพื่อนกูเพื่อนกูผมอ่ะหันไปอ้าวไอ้ซ่าไอ้ยักษ์
โอ้ <laughs> เอเลย
จริงดิเสียงสวรรค์เลยนะพี่
จริงจริง
มันเป็นอะไร
แล้วก็เสร็จจังหวะไอ้เนี่ย มันก็เลยบอกเอ้ยอ๋อเนี่ยบางผมรู้จักเป็นเพื่อนกับเพื่อนผม
ครับ
มันก็เลยจัดหาที่นอนให้ผม
ผมจากที่เลยนะ
ใช่ครับ
คือที่นอนสมัยก่อนเนี่ยผม
โอ้ถ้ามาอยู่ถ้ามาใหม่ๆนี่มาใหม่ๆนี่ไปอยู่บล็อกเลย
โอ้โหหัวชนหัวตีนชนตีน ไปอยู่ใกล้ๆใช่
ท้ายบล็อก
ท้ายบล็อกเลย
ไปอยู่ใกล้ส้วมอ่ะเอาง่ายๆดีกว่า
ใช่
นอนลำบากเหมือนขี้เหมือนเยี่ยวก็อยู่งั้นน่ะ
แล้วก็ไปอยู่แดนห้าได้ไม่ กี่วันอ่ะก็จับผมย้ายไปแดนหกลาดยาวเลยจากพิเศษไปลาดยาว
เอ้า
ที่คุกใหญ่
เพราะ
เหรอ
มันโทษเยอะ
คดีเอาชะกัน
ก็เลยย้ายไปอยู่โอ้โหนี่คือบ้านใหญ่นะ
ครับ
บ้านใหญ่เลย
สัมผัสกับพี่ยักษ์แวบหนึ่ง
แวบเดียว
แล้วไปอยู่นู่นเป็นไงเข้าไปถึง
เข้าไปแดนหกก็อยู่ได้แวบเดียวไม่ย้ายผมไปแดนหนึ่งเลย
นู่น
ด้านหนึ่งที่เป็นยังไงพี่
กระเทยเพียบ มันแดนหนึ่งเป็นแดนคนมีตังค์
โอ้โห
พี่มีตังค์เลย
ไม่ผมไม่รู้มันย้ายผมไปทำไม
ไม่มี คนในคุกเนี่ยนะไอ้คนข้างในเนี่ย
ไม่มี บ้านผมไม่ได้คนมีฐานะนะ